คือช่วงไลน์เราตั้งใจทำมาเพื่อแบบเหมือนเข้าถึงคนดูง่ายไอ้คนเข้าถึงคนฟังและคนดูง่ายขึ้น
ครับ
เพราะมันเป็นเรื่องโซเชียลที่แบบเหมาะกับคนสมัยนี้ไงฮะ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงไลน์คนฟังแบบแรงเลยเป็นชู้อะไรเนี่ย
อ่า
แต่จริงๆเราอยากให้แค่แบบ อย่าไปคิดมากมันแค่ชู้ทางไลน์แล้วเพลงถ้าฟังจริงๆมันไม่ได้เป็นอะไรที่มันโหดร้ายขนาดนั้นนะไม่ได้ไม่ได้หนัก
ไม่ได้ ดราม่า
deep ลึกขนาดนั้นนะ
เอาพูดถึงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักปกติ
ใช่แบบเหมือนเรื่องในไลน์อะฮะเหมือนเอาว่าคำว่ามีกิ๊กในไลน์ประมาณนั้นนะว่ะ
อ่ะ อ่า
แล้วแค่ใช้คำว่าชู้ที่มันดูแบบ
ให้มันดูมีอะไรมีอะไร
ใช่ใช่ใช่
เฟี้ยวอะไรนะที่คำพูดที่พูด
เอ่
ยาว
อง่ายๆครับชิคกี้ดาวฟาวฟิลตึ๊กดิ้วติ้งหน่องครับผม
ๆ
สุดยอด
ครับผม
สุดยอด
ไม่มีชีวิตจริงของใครใช่ไหมไม่มีชีวิตจริง
ที่จริงอ่ะพี่ใช่ไหมพี่
โอ้โหนี่พี่
โอ้เล่นถูกคนซะด้วย
นี่พี่เองครับนี่พี่เอง
คนนั้นคนนั้นก็จับไม่ได้หรอกค่ะไม่ได้
เออ
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขายิ่งมี hidden chat ด้วย
ใช่
เยี่ยมไปเลยลบเอง
กับเพลงมาก
โอ้ยเข้ากับเพลงจริงๆเลย
ผมนี่อินสตาแกรมครับไม่ใช่
โอ้ลบเองนะแบบนี้
ดีๆนะโยงมาทางนี้
เขาคุย direct message อินสตาแกรมนะครับผมเยี่ยมไปเลย
นะฮะแต่สนุกสนานแน่นอนสำหรับเพลงนี้
ครับ
สไตล์เพลงเป็นไงบ้างฮะสไตล์เพลง
เป็นประมาณแบบผสมอิเล็กทรอนิกส์ป๊อปประมาณนั้นครับผม
คือมีลูกทุ่งผสมด้วย
ใช่เป็นลูกทุ่งมันจะแบบ
เฮาเฮา
เราไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเลยพี่
มันก็ไม่ได้ลูก
ลูกทุ่งผสมอิเล็กทรอนิกส์แล้วผสมป๊อปอะพี่
อ่า
ประมาณนั้นนะครับ
ป๊อปที่สามารถมาฟิวชั่นกับลูกทุ่ง
อิเล็กทรอนิกส์ป๊อปลูกทุ่งอิเล็กทรอนิกส์ป๊อปลูกทุ่ง
ไทยสไตล์ไทยสไตล์
คือเป็นไทยสไตล์แล้วก็เต้นได้ด้วยโยกตามได้
ใช่ ครับใช่เราต้องการเน้นความสนุกมากกว่าไม่เน้นที่แบบเนื้อหาเพลงมันจริงจังชู้อะไรไปหรือเปล่าเราเน้นแค่แบบอยากให้ทุกคนสนุกกับเพลงนี้มากกว่าครับผม
ใช่มาเต้นกับเราค่ะเป็น
ครับผม
แดนซ์สนุกสนุก
และส่วน เอ็ม วี เนี่ยเราก็เลยอยากทำให้แบบมันดูเข้าใจง่ายมันดูแบบเหมือนทำไปต่างประเทศมาอย่างเงี้ยเวลาเขาถามว่าเฮ้ย เอ็ม วี ทำเป็นยังไง
อืม
ทำอันใหม่ทำก็เลยอยากทำแบบให้มันดูเป็นไทยอะอะไรที่มันดูเป็นไทยครับก็เลยคิดว่าเป็นไทยแล้วเลยที่ที่วัฒนธรรมต่างๆ ก็เลยแบบคิดถึงงานวัดขึ้นมา ก็เลยทำ เอ็ม วี มาเป็นงานวัดเลยดีกว่า
ดูมีเอกลักษณ์ดูแล้ว
ใช่ดูเอกลักษณ์คือมันที่ไทยแน่ๆคืออเมริกาก็คงไม่มีงานวัดอย่างนี้
นะครับ
คงไม่มีมานั่งขี่ชิงช้าสวรรค์
ครับ
นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยอยาก
เนื้อเรื่องเป็นไงบ้างฮะกระแตเนื้อเรื่องในมิวสิกวิดีโอสนุกไหมฮะ
เนื้อเรื่องเหรอคะก็มันดีค่ะ ก็
แล้วเรื่องพี่กระแตเล่นเป็นวัวกระทิงครับผม
โอ้
อ้าวไม่ใช่
แสดงทำเป็นบัว ไอ้บ้า ก็โอ้โหฉากนั้นฟินสุดพี่ทำพักก่อนพักก่อน
พี่ พี่เป็นอะไรเนี่ย
เนื้อเรื่องนี้จะเป็นการเจอกันนะกระแต
เจอกันแล้วก็เหมือนแบบมาปิ๊งกันแบบ
คือมันทำแบบเป็นฮิปฮอป
อ่า
ขับรถมาขับรถมาเจอแบบเจองานวัดแล้วรถเสียพอดี
อ่าฮะ
ก็เลยลงมาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนี่มันที่ไหนฮิปฮอปงง I I ไม่เข้าใจ I พูดไทยได้นิดหน่อยจริงๆ just a little bit นิดหน่อย ก็เลยแบบว่ามีลูกบอลเด้งมาลูกหนึ่งผมก็เลยปากลับไป ระหว่างปากลับไป ผมก็ไปปากับพี่กระแตนะครับผม
อ่า
เล่าเล่าละเอียดมาก
ดวลหน้ากระแต
ใช่ค่ะหักเลย
จริง ๆ คิดอย่างนั้นแต่ปาไม่โดนครับผม
อ๋อไม่ใช่
ไกลไปนิดนึงนะฮะ
เออ
เออแล้วก็เจอพี่กระแตครับ
อ๋อนะฮะ
ใช่แล้วอยากบอกว่าใครได้ดู เอ็ม วี แล้วเนี่ยจะมีฉากที่ขี่วัวกระทิง
อ่า
อยากบอกเรา
นี่เด็ดเลยไหม
เราสองคนเนี่ยเคยขี่วัวกระทิงอย่างนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว เราเคยไปออกงานด้วยกันที่ต่างจังหวัดแล้วมันเป็นเกมขี่วัวกระทิง
แล้วเราก็กลับมาขี่กันอีก
ใช่เราเคยแข่งกันมาก่อน
อ่า
พี่กระแตชนะทามไปหนึ่งวิครับผม
หนึ่งหนึ่งวิคืออยู่ได้นานกว่าหนึ่งวินาที
เอ็ม วี เราเลยก็จับมาคู่นี่อย่ารู้ว่าใครชนะ
ใน เอ็ม วี ตอนถ่ายทำเนี่ยใครชนะฮะ
เออ
โอ้ไม่มีใครชนะ
เสมอ
ขึ้นคู่กันเลยครับผม อยากบอกว่าฉากนั้นนวดจนเขียวครับผม
อะไรอะไรเขียวพูด
ผมหมายถึงมือผม ผมจับอันเนี้ยมันแบบเขียวเลยมือช้ำ
ยังไงยังไง
ปกติวัวตัวเดียวเราขึ้นคนเดียวมันก็ลำบากจะนั่งแล้วป่ะฉันก็จะล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคิดดู
อันนี้แบบขึ้นมาซ้อนกันสองคนหืม
นั่งชิดมากแล้วทำท่าเนี้ย
ไม่ชิดกัน
คิดดู
โอ้ย
นวดจนนวดมือเขียวเลยอ่ะ
มือเขียวเลย
ฉากนี้
พี่เริ่มคิดไกลแล้ว
เฮ้ยไอ้กระทิงนี่มันอยู่ไหนวะ
เออเอาไปเก็บไว้ไหนน่ะ
ผมชอบมากฉากนี้เพราะว่าเหมือนไม่มันคิดมันเป็นอะไรที่แบบทำได้มายากมาก
ใช่ใช่กว่าจะ
ผม
ถ่ายนานมากถ่ายทำ
คือนั่งเนี่ยผมก็นั่งจับยากอยู่แล้วให้มันทรงตัวอยู่อะ
มันมีอันเดียว
แล้วพี่ผู้กำกับพี่กูเขาบอกว่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแบบอื้อหือ
เกรงเกรง
พี่กูก็หอดอีก
คือพี่เขาไม่เข้าใจสภาพคนอยู่บนนั้นจริงๆเขานั่งเฉยๆเขาไม่เข้าใจจริง
ต้องมานั่งแล้วมันเบียดกันมาก
ๆยิ้มด้วยทำทำได้เจ้าชู้อีกจีบเขาอื้อหือจีบอย่างเนี้ย
คือถ้าระวังร้อยแปดทิศร้อยแปดทิศอะไร
เออมันยากมาก
ข้างหลังข้างหน้าเบียดกันไปไอ้วัว
เห็นเห็นกันคนละ
วัวก็โยก
เห็นกันคนละสามวิอะทำตั้งนานหือเขียวเลย
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง